ใจ วันนี้แล้วกันนะจริงๆก็เตรียมการไว้พอควรแล้วล่ะก็ตั้งใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ นะจ๊ะ
คำพูดนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตู่ตุ๋ยคุยกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติต้องเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคแบบเร่งด่วน
ที่จะ
เพื่อให้รับทราบว่า
ร่วมทำงานกัน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคแล้ว
เนี่ยเราก็เดินพรรคกันมาอย่างได้ดี มีผู้แสดง
โดยที่พรรคไม่มีข้อกังขาในเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งที่เหลืออีกเพียงสองปีและยังมั่นใจด้วยว่าไม่เป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่เพราะยังมีงานอื่นให้ทำและระยะเวลาที่เหลือนี้สามารถฟูมฟักนักการเมืองรุ่นใหม่หรือทำให้พรรคเติบใหญ่ได้จึงมั่นใจว่าการที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจในครั้งนี้เป็นผลดีกับรวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน
แต่เงื่อนไขสองปีเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เงื่อนไขที่บอกว่าห้ามเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้ห้ามท่านทำงานการเมืองหรืออยู่กับพรรคการเมืองหรือได้รับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าคนดีๆอย่างท่านเนี่ยหนึ่งวันก็อยู่ได้ แล้วก็คำว่าอยู่สองปีสามปีสี่ปีผมคิดว่าจะกี่ปีเนี่ยมันก็สามารถช่วยกันฟูมฟักสร้างนักการเมืองดีๆอย่างท่านขึ้นมาได้ใหม่ได้
ขณะที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มองว่าเป็นเรื่องดีเช่นเดียวกันที่จะทำให้เกิดความชัดเจนทางการเมืองและอย่างน้อยเชื่อว่ายังไม่น่าจะมีการยุบสภาเกิดขึ้นในช่วงสองเดือนนี้ซึ่งก็ยังหวังด้วยว่าจะทำให้งานของสภาที่ค้างๆเดินหน้าต่อไปได้อีก
องค์ประชุมก็หวังว่าถ้ามันชัดเจนนะถ้าชัดเจนเนี่ยก็สามารถน่าจะทำให้ความสับสนในต่างๆน้อยลง แต่ว่ายังไงก็ตามก็ ถ้าเรารู้ว่าการยุบสภาคงไม่เกิดในระยะใกล้เนี่ยเท่ากับเท่ากับว่าเรามีเวลาทำงานอีกประมาณสองเดือนนะ
สนับสนุนหรือว่ามีแรงส่ง
ด้านนักวิชาการมองว่าการเปิดตัวในครั้งนี้น่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่วางกันเอาไว้ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพลเอกประยุทธ์จะเป็นแม่เหล็กในการดึงสสมาอยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติและอาจทำให้กลายเป็นพรรคขนาดกลางมาถึงตอนนี้ก็ต้องถือว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นชื่อที่มีโอกาสสูงสุด
ชื่อพลเอกประยุทธ์นั้น การเปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มีส่วนที่สำคัญเลยครับในการที่จะเป็นแรงดึงดูดนะครับหรือเป็นแม่เหล็กในการดึงบรรดาสสนะครับหรือดึงคะแนนนิยมจากในบางพื้นที่ที่ยังคงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่ให้เข้ามา สู่คะแนนนิยมของพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะนั้นหลังจากนี้ไปก็มีโอกาสแล้วครับที่รวมไทยสร้างชาติจะได้เป็นพรรคขนาดกลางขึ้นไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าพรรคไหนจะเป็นพรรคการเมืองที่ได้มากที่สุดในสภานะครับแต่เงื่อนไขสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าพรรคไหนจะได้คะแนนเสียงนะครับเกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะของจำนวนสสทั้งสภาห้าร้อยคนก็คือยี่สิบห้าที่นั่งนะและในคะแนนเสียงตรงนั้นนะก็จะต้องได้รับการยอมรับจากสวด้วยนะครับเพราะกลไกตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองยังคงอยู่
เจากนี้ไปต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวต่างๆที่ตามมาจะเป็นตัวชี้วัดว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไหนจะเข้าวินโดยมีผลการเลือกตั้งเป็นตัวตัดสินเพราะอย่างน้อยพรรคที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ต้องมีสสไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน บุษยาอุ้ยเจริญ สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ